I wanna take you to a place not very far from here.
เปิดตีละครั้งได้
ก็เริ่มจากข้างหน้าก่อนแล้วกันเนาะ ข้างหน้าตรงนี้ก็จะเป็น แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ก็วิธีการดูก็เหมือนแบตเตอรี่ทั่วไป ก็มันจะมีไฟสีนะครับ สีเขียวก็ แสดงว่ามันโอเค ถ้ามันเป็นเริ่มเป็นสีดำสีดำก็ให้เราเอาไปชาร์จได้นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นแบตเตอรี่แบบ
แบบแห้ง
แห้งนะครับแต่จริงๆข้างในก็เป็นน้ำแหละมีน้ำอยู่
อ่า ครับ
แต่เขาปิดมา
แต่ว่าไม่ได้เติมน้ำกลั่น
ใช่ครับ ทีนี้ส่วนต่อมาตัวนี้จะเป็นฟิวส์หลักนะครับ ฟิวส์หลักจะอยู่ตรงนี้ ฟิวส์ย่อยจะอยู่ด้านข้าง ฝั่งนี้นะครับ อันนี้ฟิวส์ย่อย ฟิวส์หลักก็จะมี 50 แอมป์ 50 แอมป์ 40 แอมป์ ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ ก็ นะครับ ถ้าฟิวส์ขาดให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าไฟมันอาจจะลัดวงจร ต้องเช็คระบบไฟไม่งั้นเดี๋ยวมันก็ขาดอีกเหมือนเดิม
อืม
นะครับ โอเค ส่วนตรงนี้ ด้านหน้าตรงนี้มันจะเป็นชุดกรองอากาศ
ตัวฟิวส์นี่ซื้อของทั่วไปก็ได้ไม่จำเป็นต้องคูโบต้าใช่ไหม
ถ้าฉุกเฉินก็ใส่ได้ครับ
อ่าอ่า
แต่ฟิวส์คือพูดง่ายๆว่าของข้างนอกมันก็มีหลายเกรด
อ่าโอเค
ครับผม ถ้ามาตรฐานก็คูโบต้าก็
คูโบต้าดีกว่า
ใช่ครับ แต่ถ้ามีแบบว่าฉุกเฉินจริง ๆ ก็ใส่ได้
จะรีบใช้
ครับผมก็ใส่ได้ครับ กรองอากาศตัวนี้จะเป็นกรองอากาศแบบใหม่นะครับ ถ้าเป็นของ M95 มันจะเป็นแบบ หม้อใหญ่ๆใช่ไหมครับ แล้วข้างล่างก็จะมีน้ำมัน
ครับผม
ตัวนี้ตัดทิ้งไปเลย ตัวนี้จะเป็นกรองอากาศแบบแห้งแล้วก็ไม่มีน้ำมันนะครับ แต่ว่าการกรองเนี่ยจะละเอียดขึ้นนะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็
ก็จะเป่าทุกวันเลยมั้งเนาะ
จริงๆตัวนี้ก็ถ้าเราใช้งานขึ้นอยู่ตามสภาพพื้นที่แล้วกันนะครับ ถ้า สภาพพื้นที่มีฝุ่นเยอะก็ เป่าทุกวันได้ยิ่งดี
ครับ
นะครับ แต่ว่ามันก็จะมีตัวที่ต้องเป่ากับตัวที่ไม่ต้องเป่านะครับ
อ่าฮะ
ตัวที่ต้องเป่าก็คือตัวนี้
อืม
นะครับ ตัวนี้
อืม
นะครับ วิธีการเป่านะครับ ห้ามเป่าอย่างนี้นะครับ
อืม
ให้เราเป่าลงไปนะครับ
อืมอืม
ให้เราเป่าลงไปก็ แล้วก็ เนี่ยจระบีนะครับเป่าลงไปให้ทั่วแค่นั้น มันจะทำความสะอาดง่ายขึ้น
อ่า
ถ้าเป็นตัวเก่ามันจะต้องวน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 ด้านในนะครับตัวนี้ง่ายมากครับ
ใช่ใช่
ผมก็เป่าลงไปได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวดักนะครับ มันจะเพิ่มตัวดักมา ตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเราก็แค่ใช้อารมณ์เป่าธรรมดา
ครับ
จะเป็นดักฝุ่นที่มันตัวฝุ่นหยาบๆครับจะลงเข้าไปในนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็มันจะมีท่อต่อลงมาด้านนี้ เห็นไหมครับ ท่อนี้ต่อลงมาด้านนี้ ทะลุออกไปด้านหลังนะครับ
ครับ
ไอ้ฝุ่นใหญ่ๆมันจะออกไปด้านหลังเลย ไม่มาติดแผงหม้อน้ำเรา
อืม
จะดีขึ้น แต่ว่าถ้าเป็นเศษที่มันแบบเข้ามาด้านข้างก็ยังติดอยู่เหมือนเดิมนะครับถ้ายังติดอยู่
อ่า
แต่ถ้าแบบว่า พอมันกรองเสร็จปุ๊บไอ้ฝุ่นใหญ่ๆมันตกลงมาปุ๊บมันก็จะ
ตีออกไปข้างล่างเลย
ออกไปด้านหลังไปเลยนะครับ
อ่า
แล้วก็ด้านในนะครับ จะมีกรองอากาศตัวนี้อีกทีหนึ่ง
โอ้
อันนี้ไม่ต้องทำอะไรมันเลย
อ่ะ
ห้ามเป่า
ครับ
ยิ่งเป่ายิ่งทำให้ ตัว
บี้มันบี้
เขาเรียกว่า ตัวไส้มันยิ่งขยายไส้
อ๋อ
มันจะทำให้กรองอากาศ
คือครบอายุก็ควรเปลี่ยนเลย
1,000 ชั่วโมงเปลี่ยน1ครั้ง
ฮะ ฮะ
ครับก็คอยเช็คทำความสะอาดให้ดีแต่ว่าตัวนี้ขึ้นอยู่กับตัวนอกด้วยถ้าตัวนอกสกปรกมากตัวนี้ก็ไปเร็วเหมือนกัน
ครับ
นะครับเราก็ต้องคอยทำความสะอาดตัวนอก
ขยันเป่าหน่อยก่อนต่อก่อนไปทำงานทุกเช้านะ
ได้ยิ่งดีอย่างนั้นได้ยิ่งดีครับวิธีการใส่ก็
ดันให้ไม่เกิด
เอาพี่ลองใส่ดีกว่า
อ่ะ
พี่ลองใส่
ก็ก๊อปลองถอดใส่
ครับ
ไม่สนิทเลยเหมือนกัน
ดึงลงมาเลยครับเดี๋ยวมันจะมีมือจับด้านข้างนี่แล้วก็ดึงลงมา
โอเคแล้วก็เสียบใส่เข้าไป
ตอนนี้มันจะถอดง่ายหน่อยเพราะเขาทาเคลือบคล้ายๆเคลือบจาระบีมา
อ่า
ครับแล้วก็เสียบใส่เข้าไปเอาตัวนอกใส่เข้าไปเลยครับ ตัวนอกก็ใส่ง่ายครับมันจะมีบ่าสไลด์เข้าไป
ดันตรงๆไปก่อนนะ
ใช่ครับ แล้วก็ดันขึ้น ปึ๊บ
อืม
โอเคประมาณนี้แล้วก็ฝาครอบ
ใช้ปฏิบัติจริงเลยไม่เป็นไร
ครับทำไปด้วยทำไปพร้อมกันเลย
ช้าหน่อย
โอเค ครับ โอเคต่อมานะครับแผงด้านหน้านะครับก็ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเป็นฝุ่นที่แบบหยาบๆก็จะเป็นตัวนี้นะครับแผงตัวนี้ แล้วก็
เป่าเหมือนเดิม
ดึงออกมาล้างก็ได้เอาน้ำล้างเลยก็ได้ครับหรือว่าเอามาเคาะๆปัดๆเอาผ้าเช็ดก็ได้ครับวิธีการใส่ก็
ล้างเลย
ตัวนี้จะเหมือน M95
สไลด์ไปข้างๆธรรมดา
ใช่ครับระวังมาโดนคีบหม้อน้ำตัวนี้ แต่ว่ามันจะต้องเกาะนี่ครับตัวนี้จะต้องเกาะอยู่ใช่ครับ
แขวนเลย อ๋อ
แล้วก็ใส่มุมนู้น เดี๋ยวพี่รบกวนใส่มุมนู้นให้หน่อย โอเคจะอยู่แบบนี้ เลยนะครับ อันนี้ตัวนี้อยู่ด้านในครับพี่ นี่บ่ามัน บ่าแล้วโอเคครับผม โอเคถูกต้องครับก็ หม้อน้ำ ตัวนี้วิธีการทำความสะอาดคือ เราเอาแผงตัวนอกออกมาทำความสะอาดเสร็จปุ๊บแล้วก็ตัวในเนี่ยตัวหม้อน้ำจริงๆเนี่ยเราจะต้องทำความสะอาดจากด้านใน
ฉีดเอางี้
ฉีดด้านในเอาน้ำธรรมดาฉีดนะครับ
อ่า ครับ
อย่าใช้น้ำแรงดันสูง เพราะว่าถ้าเป็นน้ำแรงดันสูงมันจะทำให้คีบระบายความร้อนนี่มันล้ม
อ่า อืม
นะครับคราวนี้มันจะทำหน้าที่ระบายความร้อนได้ไม่ดี
อืม
ส่วนแผงตัวนี้จะเป็นแผงของน้ำมันไฮดรอลิก นะครับตัวนี้ก็ต้องทำความสะอาดด้วยเหมือนกันวิธีการฉีดก็ฉีดด้านนี้เหมือนกันฉีดด้านไหน
อืม อ๋อ
ฉีดด้านในออกมาด้านนอก
คือฉีดสองตัวแล้วป๊อก
ครับ
ฉีดรังผึ้งกับ ไฮดรอลิก
ครับ ก็ใช้น้ำธรรมดาหรือลมก็ได้ครับ
อ่าฮะ
ใช้ลมเป่าก็ได้ครับ โอเค
แค่นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับข้างหน้าแล้วก็มาดูด้านข้างฝั่งนี้มันมีอะไรบ้าง ส่วนหม้อน้ำฝาหม้อน้ำเพิ่มเติมฝาหม้อน้ำนิดนึงนะครับที่เราก็เปิดนะครับฝาหม้อน้ำจะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ด้านข้างแล้วก็ เดี๋ยวเอาระบบน้ำก่อนถ้างั้น ระบบน้ำฝั่งนี้มันจะเป็นหม้อพักน้ำ ตัวนี้จะเป็นหม้อพักน้ำ
ครับ
อย่างนี้ปกติ
ครับ
นะครับ คือเวลาเราใช้งานเครื่องยนต์ร้อนๆปุ๊บมันจะยุบลงไป
ก็ต้องใช้น้ำยาหล่อเย็นเหมือนกัน
ใช้น้ำยาหล่อเย็นเปลี่ยนทุก2 ปี
ครับอ๋อ
ครับ2 ปีแล้วเดี๋ยวคูโบต้ามาจัดการให้
ใส่
ใช้ไปเลยเต็มที่แต่มีหน้าที่เช็ค
ไม่ให้มันขาด
ใช่ครับก็คือถ้าเกิดว่ามันลงไปถึงขนาดนี้แล้วแสดงว่ามันผิดปกติแล้ว
ใช่
นะครับ ปกติแล้วระดับก็จะต้องอยู่ประมาณครึ่งหรือถ้าเราจอดเครื่องเย็นก็จะอยู่ประมาณนี้แต่ขีดบน
เย็บ
ใช่ครับคือถ้าใช้ไปก็คือมันจะดูดน้ำไปวนในระบบเสร็จปุ๊บแล้วก็พอเราจอดนิ่งๆเสร็จปุ๊บมันจะมีการเขาเรียกว่ามันเป็นสูญญากาศภายในหม้อน้ำมันจะคายระบายออกมาอยู่ประมาณนี้ครับตลอด
อ่าฮะ อ่า
นะครับ แล้วก็รถไถส่วนใหญ่ที่เจอก็คือจะเป็นพวกไม้เข้าไปทิ่มแทงตามท่อ
ใช่ใช่ใช่
ครับก็คอยมัน เปิดตรงนี้ดูน้ำตรงนี้ไม่หายแต่บางทีน้ำในนี้อาจจะหายก็ได้ในหม้อน้ำนะครับก็คอยหมั่นเช็คด้วยนะครับ แล้วก็คราวนี้ระบบ ทางด้านนี้มาทางด้านนี้เลยก็ได้ครับ ฝั่งนี้จะเป็น น้ำมันเชื้อเพลิง น้ำมันเชื้อเพลิงก็มันจะเข้ามาที่นี่นะครับปั๊มตัวนี้จะเป็น เขาเรียก
กองโซล่า
แบบแยกอะครับ หัวแยกด้านบนครับในกรณีที่น้ำมันหมดเราก็ เติมน้ำมันเข้าเต็มเสร็จแล้วเราก็กด
แยกลมต่อนะ
แจ็คตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นกองโซล่าตัวนี้จะเป็นกองเขาเรียกว่ากองดักน้ำนะครับ ให้เราดูลูกยางสีแดงตัวนี้ถ้าลูกยางสีแดงตัวนี้ลอยขึ้นมาแสดงว่า ในระบบมันมีน้ำน้ำมันสามารถเกิดขึ้นได้เอง
อ๋อ
เพราะว่าบางทีเราเติมน้ำมันไม่เต็มถังมันจะเกิดเขาเรียกว่าสุญญากาศ
อ่า
เกิดสุญญากาศแล้วก็จะเกิดเป็นไอน้ำ
อ๋อ
ขึ้นไปเกาะบนถัง
อ่าฮะ
พอขึ้นไปเกาะบนถังอันนี้คนนี้ <coughs> ระบบน้ำมันก็จะดูดมา
ส่วนใหญ่เราเข้าใจผิดว่าปั๊มน้ำมันผสมน้ำแน่นอน
ส่วนหนึ่ง <laughs> อันนั้นส่วนหนึ่งครับ
ใช่ไหม ปั๊มไม่มาตรฐานเงี้ย
ใช่ แต่ก็มีผลนะครับเคยเจอปั๊มที่ไม่ได้มาตรฐานเหมือนกันครับก็แล้วก็ภาชนะส่วนใหญ่จะขี่ไปเติมปั๊มไหมครับหรือว่ามีปั๊ม
เติมปั๊มฮะ
เติมปั๊มก็โอเคอยู่แต่ถ้าเกิดว่าเรา มีภาชนะที่เอาไปใส่จากปั๊มเรามาใส่รถเราอีกทีหนึ่งขอให้มันเป็นภาชนะที่เราเคยเติมประจำ
ฮะ
เพราะว่าเคยเจอปัญหาว่าลูกค้าเอาภาชนะที่แบบว่ามันไม่สะอาด
ฮะ
มีสารเคมีปนเปื้อน
ใช่
มันทำให้ไอ้ชุดลูกปั๊มหัวฉีดตรงนี้พังหมดเลย
อืมอืม
ครับอันนี้มันแบบเป็นผลต่อเนื่อง โอเคส่วนต่อมาก็คือตรงนี้จะเป็นกองน้ำมันเครื่อง กองน้ำมันเครื่องเราจะเปลี่ยนอยู่ที่50ชั่วโมงน้ำมันเครื่องกองเครื่องไม่ถึง50ชั่วโมงเดี๋ยวผมมาหาก่อน <laughs> จะมาเช็ครถก่อนแล้วก็มาถ้ามันใกล้ๆ50ชั่วโมงก็จะเปลี่ยนถ่ายไปด้วยเลยทีเดียวนะครับ น้ำมันเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับจุดถ่ายอันนี้จุดถ่ายจะอยู่ตรงนี้นะครับ
เดี๋ยว
สองตัว
ขอเปิดนิดนึงนะฮะ
ก็แจ้งมานะครับหรือถ้ามันหย่อนเกินไปเราใช้ไปเนี่ยมันจะหย่อนอยู่แล้ว เราก็ปรับตั้งเองได้นะถ้าคลายน็อตตัวนี้แล้วก็น็อตตัวนี้2ตัวแล้วก็ดึงสายพานมานะครับแล้วก็ปรับตั้งได้หรือจะแจ้งช่างก็ได้ เพราะไงช่วง2ปีแรกนี่ช่างมา service ให้บ่อยอยู่แล้ว <laughs> นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์สตาร์ทจุดเติมนะครับน้ำมันเครื่องจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็การวัด จะมืดๆหน่อยนะครับ การวัดก็จะมีขีดบนขีดล่างนะครับขีดล่างถ้าต่ำกว่าขีดล่างนี่แสดงว่ามันผิดปกตินะครับ ระดับน้ำมันเครื่องจะต้องอยู่ระหว่างขีดนี้กับขีดนี้นะครับบางทีอาจจะอยู่แค่ประมาณนี้ก็ได้นะครับเพราะว่ารถมันเอียงไปเอียงมานะครับแต่ส่วนใหญ่ถ้าเติมมาก็จะอยู่ไม่ถึงขีดบนหรอก เขาก็จะเติมมาให้อยู่ประมาณขีดนี้เพราะว่าถ้า รถพวกนี้ถ้าเติมถึงขีดบนเลยมันอันตรายอันตรายตรงที่ว่าเวลาไปไถบนเขารถมันเอียงแล้วเดี๋ยวน้ำมัน จะไหลขึ้นมาประมาณนี้มอเตอร์สตาร์ทตรงนี้นะครับฟิวย่อย น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ต <coughs> รงนี้ประมาณ110 ลิตรนะครับ
สมมติมัน 3,500 เนี่ยเราก็ใช้คูปองไป 3,000
ตัวกรองห้ามถอด <laughs> อาจจะเติมแบบว่าเติมเข้าไปแล้วก็จะช้านิดนึงห้ามถอดเด็ดขาดนะครับตัวนี้ แล้วก็ด้านล่างรุ่นนี้จะดีตรงที่ว่าถังน้ำมันตัวนี้มันจะสามารถถ่ายน้ำได้นะครับ มันจะอยู่ ตรงนี้นี่ครับ รุ่นนี้ดีครับ แล้วก็เขาใส่กาดกันถังน้ำมันมาให้แล้วเรียบร้อยลมยางนะครับให้เติมตามค่ามันนะครับ
ครับผม
อยู่ฝั่งนู้นเนาะลมยางถ้าเกิดว่าเราไม่เติมตามค่าเดี๋ยวบั้งยางมันจะสึกไม่เท่ากัน
ไหวครับ
ไหวไหม <laughs> ลมยางล้อหน้าล้อหลังดูนี่ตามนี้นะครับ ล้อหลังก็20 ปอนด์แล้วก็ล้อหน้าก็32 ปอนด์นะครับ draft control
อืมใช่ครับ
ใช้เวลาเราถ่ายไปเจอต่อเจออะไรผ่านมันก็จะเด้งขึ้นเองใช่ไหมอันนี้เคยใช้
เคย
เหมือนกันคล้ายๆ M95 แล้วก็ ตัวนี้ดึงสลักออก ตัวนี้จะต้องดึงสลักออกนะครับแล้วก็นี่ครับเราคลาย pin ตัวนี้คลาย pin สองตัวนี้แล้วก็ดึงตัวนี้ออกมาให้มันชิดฝั่งนี้ draft มันถึงจะทำงานนะ
ครับ
<laughs> ถ้าเราไม่คลาย pin ตัวนี้ draft มันจะไม่ทำงาน draft control ในกรณีที่เราไปถ่ายแล้วต้องการให้มันยกในกรณีที่เราเจอดินแข็งหรือว่าเจอตอเจออะไรเงี้ยป้องกันอุปกรณ์เราเสียหายอ่ะ
ครับ
ตัวนี้ที่ทำมาคือเขาเหมือนเขาว่าเขาปิด option ไว้ไม่ให้ใช้ draft
ครับ
แต่ก็เพื่อว่าเขาป้องกันชิ้นส่วนเขาเสียหายด้วยสองตัวนี้เป็น control ตัวเดียวกันชนิดเดียวกันแบบเดียวกันนะครับอันนี้จะเป็นของใบมีดด้านหน้านะครับเวลาเราโยกใช้ก็ โยกตัวนี้ขึ้นแล้วก็ดันใช่ไหมครับ
คือโยกแบบว่าแทนไอ้
คือยกล้อไม่ยกล้อครับ
ตัว
ยกล้อไม่ยกล้อใช่คือเวลาเราดันปุ๊บเนี่ยเราจะให้มันเรียบ <coughs> เรียบไปกับถนนเราก็ใช้อุปกรณ์ option ตัวนี้
อ่า
คือผ่านมันจะเรากดลงไปมันก็จะไม่ลงต่อมันจะเรียบไปกับถนนเลยเวลาสมมติว่าเราจะอยาก
อ่า อ่าอ่า
เขาเรียกว่าอะไรเอาหญ้าข้างทางออกอะ
ครับ
ครับแล้วก็มันก็จะเราก็จะไม่ต้องคอยเลี้ยงอุปกรณ์อยู่
อืม
มันก็จะง่ายขึ้น
มันเหมือนตัวล็อกใบมีด
ใช่ประมาณนั้น ส่วนแขนตัวนี้ก็เวลาปรับใช้งานก็ให้มันเท่าๆกันแล้วก็หมุนนะครับก็ตัวที่แตกต่างเลยแต่จะเป็นแบบใหม่แต่อยู่ตรงไหน โอเค ครับ นี่จะเป็นแบบรถยนต์แล้ว ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆจะเป็นแบบแป้นๆอยู่ตรงนี้นะครับ ระบบไฟแผงหน้าปัดนะครับ ก็จะคล้ายๆกันแหละ คล้ายๆกับ M95 นะครับ เวลาเรากดดูพวก PTO แล้วก็ชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็น 2.7 ชั่วโมง ถ้ามันถึง 50 เมื่อไหร่ก็หรือก่อนถึงก็ได้ประมาณสัก 40 ก็ได้ให้โทรแจ้งนะครับ ด้านนี้นะครับก็จะเป็นชั่วโมง อันนี้จะเป็นไมล์ต่อชั่วโมงนะเราเปลี่ยนเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้ก็จะเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะว่าบ้านเราใช้กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ เวลารถวิ่งก็จะเป็นความเร็วปกติ ความเร็วกิโลเมตรต่อชั่วโมงไมล์ต่อชั่วโมงเราไม่ได้ใช้ <coughs> นะครับ แล้วก็ตัวอีกถ้าเรากดฝั่งทางหน้านี้ ก็จะเป็น PTO พี่ลองเข้า PTO สีเหลืองนะ PTO รูปไฟ PTO ก็จะติดนะครับ เหมือนกันอันนี้เหมือนกันกับ M95 นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่ารอบของเครื่องยนต์นะแล้วก็ถ้ามันขึ้นมาที่1ก็เอา1ไปคูณพันก็จะเป็น 1,000 รอบ ต่อนาทีนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นเกียร์ความร้อน เกียร์ความร้อนก็พี่ก็คอยดูเนาะก็อย่าให้มันสูงขึ้นมาเยอะ ถ้ามันสูงขึ้นมาเยอะเราก็ไปดูพวกด้านหน้าว่ามันมีเศษสิ่งสกปรกอุดตันหรือเปล่านะครับ ต่อมานะครับ ไฟตัวนี้ จะเป็นไฟสองอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฟฉุกเฉินนะครับ ด้านนี้ เปิดไปแก๊กนึงก็จะเป็นไฟต่ำไฟสูง ไฟเลี้ยวเหมือนรถยนต์นะครับ หน้าปัดก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็รุ่นนี้ดีตรงที่ว่าสามารถปรับพวงมาลัยได้ นี่ครับ สามารถปรับพวงมาลัยได้ ตอนนี้จะเป็นเบรกมือนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า ระบบไฮดรอลิก shuttle นะก็เหมือน 95 ก็คือเราไม่ต้องเหยียบคลัตช์เราก็ใส่ได้เลยจะไปด้านหน้าหรือจะไปด้านหลังนะครับ แล้วก็ต่อมาเกียร์ฝั่งทางด้านขวามือก็จะเป็นเกียร์ชุดนี้
ตามนี้เลย
เราแค่ชะลอรอบแล้วใส่ได้เลยเหมือนรถยนต์นะครับ แต่ไม่ใช่วิ่งฟูดไปแล้วก็ใส่นะครับชะลอรอบแล้วก็ใส่ได้เลยตัวนั้น 1 2 3 4 5 6 ใส่ได้เลยนะครับ แต่ส่วนตัวนี้ จะเป็นขับเคลื่อน4ล้อ อันนี้ต้องหยุดรถสนิทนะ
ครับ
ห้ามถ้ารถหยุดไม่สนิทห้ามใส่ แล้วก็ฝั่งโน้นมันจะมี low high
ครับผม
low high ก็ต้องหยุดรถสนิทเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นวาล์ว ล็อกอุปกรณ์ด้านหลังนะครับ เหมือน M95 เนาะเบาะสามารถปรับได้เลื่อนเข้าเลื่อนออก แล้วก็ปรับพนักพิง พนักพิงปรับตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้
ครับผม
โครงหลังคารุ่นนี้เป็นโครงหลังคานิรภัย แต่เงื่อนไขในการใช้โครงหลังคาก็คือ พี่ต้องคาดเข็มขัดตัวนี้ คาดเข็มขัดไว้ สมมติว่าในกรณีรถพลิกคว่ำ ตลบเดียวนะ เอาแค่ตลบเดียวนะ ตลบสองตลบเนี่ยกันได้ โครงหลังคาสามารถกันน้ำหนักรถ3 ตันนี้ได้
จนมกพริกผมก็ไปแล้วครับผมก็ออกแล้ว
<laughs> แม่ถ้าพี่คาดเข็มขัดอยู่พี่จับเลย ใช่คือมันจะแตกเฉพาะชุดโครงหลังคากับตรงนี้ส่วนตัวนี้จะไม่เป็นไร มันจะพ้นระยะ safe ตัวเราพอดีสมมติมันพลิกบึ้ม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 ลงไป ใช่เราคาดเข็มขัดอยู่เราจับหาที่จับให้มันมั่นเลยแล้วอาจจะจับ ตัวนี้จะเป็นโครงหลังคาเนี่ย
หน้ากว่า
กันอันนี้ยังไงก็รับน้ำหนักรถ3 ตันได้แน่ๆครับครับก็เงื่อนไขมีอย่างเดียวคือต้องคาดเข็มขัดถ้าเป็นภายนอกอย่างเงี้ยน้ำแรงดันฉีดเลยไม่ว่ากันแต่ถ้าเป็นข้างหน้าพวกระบบไฟกับ หม้อน้ำไม่ให้ใช้น้ำแรงดันสูงฉีด ตัวนี้เบาะก็สามารถปรับได้นะตามสรีระของเราแล้วก็ ตัวนี้ ของตัวนี้จะเป็นของดับที่เคยใช้อยู่แล้วเนาะเหมือน M95 แหละตัวนี้ของการควบคุมแล้วก็ ตัวนี้ใบมีดตัวนี้จะเป็นของอุปกรณ์เสริมนะครับคันเร่งมือ เงื่อนไขก็คือห้ามใช้ในกรณีที่วิ่งบนถนนนะครับ โอเคสวิตช์กุญแจก็จะมีทั้งหมด3แก๊ก1 2 3ก็สตาร์ท ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นล็อกเบรกซ้ายขวานะครับในกรณีที่เราต้องการมุมเลี้ยวแคบๆแล้วก็ ปลดออกมาใช้นะครับแต่ถ้าเราวิ่งบนถนนให้ล็อกนะให้ล็อกเพราะว่ามันจะได้เบรกพร้อมกัน2ล้อ อ๋อถ้างั้นผมบอกไว้ก่อนรุ่นนี้ไฮดรอลิกก็อย่างที่ผมบอกนะมันจะอาจจะแบบเสียงรู้สึกว่าจะเสียงดังกว่ารุ่น M95 นะเพราะว่าอย่างที่บอกคือแรงดันมันสูง